มันจะให้เขา
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับเนาะผมอยู่วัดปูหาเจ็ดแปดครับผม
คือ คือว่าหันปูก็ตีความฝันว่าให้โยมฟังอยู่
มาทำบุญนะครับเนาะ เดินสายทำบุญกับวัดครับผม
เออปูบอกความฝัน
ฝันว่ามียิ่งมันตายตายแล้วไปไว้ในโพนปลวก
กับมาหลายช่องครับผมทีมงานเจแดงครับผม
ฟังสัก
บาดนี้ โยมเขาก็ไปตีพระเป็นเจ็ดโอ้โพนปลวกมันเป็น
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
มันเป็นศูนย์เพิ่นว่า บาดนี้มียิ่งเป็นสี่ บาดนี้มือสุดท้ายก็มาเอาปลามาเทไว้หน้ากุฏินี่ปลาตาย มาเทไว้หน้ากุฏิ ปลามันเป็นหยังล่ะปูไฟปลามันก็เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วดอกเขาเจ้าก็ไปตีเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
อืมครับ
เขาเจ้าก็ถืออยู่บ่หลายดอกรวมทั้งเพิ่นละทั้งอัน เอฟ ซี ของ พหัสของเจแดงหมู่นี่ล่ะเขาเจ้าก็ตัว เอฟ ซี
ค่ะเอา
กระเด็นให้ตัวเดียวศูนย์เนาะรหัสศูนย์มันมา
ครับผมปู แมนแมน
ศูนย์นี่คิดว่าจะไปบนถ้าท่านนี่มันลงล่าง
ครับผมปู
วันนี้ฝันบ่ค่ะปู่
นั่นละ งวดก่อนก็ว่าเก้ามันผัดลงตาราง
ครับปู
สองงวดแล้วให้โยมไป ให้โยมไปเจ็ดศูนย์ ของหมดออกออกหมดอันที่เอาไปลงนะเออหมดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์มีตอนนี้แล้ว บาทนี้ มันผัดไปไปลางซะ บาทนี้ก็ได้มาอีกแล้วเลขข้างใน
ค่ะ
ว่าหันเขาให้มาเนี่ยศูนย์ตัวเดียวบนว่า บาทนี้แปดกับสอง
โอ้ยเข่าแก๊บเลย
สองกับแปดมา
เลขเข้า
มันมาปู
สอง
เออ
สองสองกับแปดดิ
บนไห้ว่านนี่
ที่ที่ เห็นปะ
ครับ
หาข่อยมาวะ
ครับมา
เออข่อยเฮ็ดให้เบิ่งหาตัวเดียวบน
เพชร
ครับ
เห็นปะ
พารวยครับผม
แม่นอยู่ปู
เออ
แม่นอยู่
ถ้าเก้ามันสิไป มันไปบนมันก็ได้สองมันก็ออกล่างเนาะสองเก้าเนาะ
ครับ
ว่าหันได้หาตัวเดียวบนมันก็ไปบนนี่หรือ
ครับโอ้
บัดนี้เนี่ย หาใช้ตัวเดียวบนบอกลักก็ได้ศูนย์ตัวเดียวลักสิบ
งวดมื้อหนึงปูงวดมื้อหนึงปูให้บนหา
เออ
ล่างปูก็ให้ศูนย์บ่แม่นบ่ครับ
ก็
แม่นตัวเพิ่นบ่ได้เอาสมุดมา
ก็คือ ที่สามบวกเห็นว่า
งวดมื้อหนึง
ไปยังว่าหันสองกับสองกับศูนย์เนาะ ที่สามบวกมันก็ไปวัด วันนี้สามกับแปด
สองกับแปด
เออสามกับแปดเอาที่สองบวก
เอา
เอาที่สามบวก
งวดนี้สามกับแปด
นั่นแหละ ว่ามัน
เมื่อกี้ก็แปดกับสอง
มันเลขมัน
ตัวเดียวกันจ้ะเพิ่นว่าสองกับแปดด้วยเนี่ย
บอก
เดี๋ยวนี้นั่นความมั่นใจไว้นั่น เลขมันจะมีศูนย์อีก
อ่ะ
นั่นนั่นเอาสิถึงแล้วซื้อไว้เลย
ก็คือคอยคือคอยบอกกันละ
ครับ
คอยให้ใครเบิ่งกันวะ
ครับครับ
อืมเลขคอยมันมาหาแล้ว บานนี้มันเป็นเลขกันเขาเนาะเลขห้าสองสองห้าเนาะ
ครับ
เอา
มันก็
ปู
เขียนไหนที่มันเนี่ย
โอ้ยเขียนเนี่ย
ได้อยากบอก ตัวแต่นี่วันนี้มาหาเพิ่นเนาะเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาเลขก่อนจังขอพร
เอา อ่านี่ครับผมเนาะเลขกระปูครับคอยขอพรครับผม
โอ้กันศูนย์จัดแล้วศูนย์อัน
สุดเนี่ยคุณแม่
ศูนย์หกศูนย์หก
ตัวไหนปูมันแม่นด้วยกันดีเด้อ
แปด
อย่าตัว เอฟซีทั้งวันดิ
มันออกอีหยังกว่าก่อนก่อนเอาหนึ่งเจ็ดบ่ฮะ
ศูนย์หก กับหกศูนย์แปด
ครับ
หนึ่งเจ็ดบ่
ซื้อไว้แล้ว
หนึ่งเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ดบนปู ห้าหนึ่งเจ็ด
ว่าหันมันออก งวดก่อนมันออก
หาหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับผม
เราลงเลขของปูนะคะเนาะเพิ่นจะให้เลขความหนึ่งมาทำบุญ
ครับ
ห้าตัวเดียวบน
เพิ่นก็เห็น
มันมาปู
นั่นเห็นบ่
ลงไปเพิ่นก็อยากเว้า
มันออกสองห้าเห็นบ่
ออกสองหาเด้อปู
งวดก้อนอันนี้งวดก้อน
หมดก้อนหมดก้อน
ก่อน
เอา
วันนี้กัน
ก่อน
งวดนี้
เอาเงินนี่ปูเอา
เอาวันนี้กัน
จวดจัดเลย
สองห้า
ตัวเดียวศูนย์บน
บนศูนย์
ค่ะ
หาใส่ได้
รวยรวยแล้ว
มันมาปู
โอเค
รวยแล้วเฮา
มาปู
มีตัวใส่แล้ว
อย่าตัวเด้อ
เอา
อย่าตัวเด้อ
อ้าว
เอา
เว้ยบอก
มันมัน
แนวทางค่ะแนวทาง
โอ้ย
มันมันศูนย์มาบนเด้ นี่
เอาศูนย์มาบนเนาะ
อย่าว่าจัง
ตัวเดียว
มันได้จังซี่นี่
สั่น บ่มีไผฮู้
แม่นอยู่ดอกว่าอยากปูซื้อ
ยิ่งวันแต่มันพลาดหกหนึ่ง
ว่าอยากปูซื้อครับผมเนาะ
สิบสามหกหนึ่งหนึ่งหกเป็นหกสามหนึ่งเป็นสาม บวกกันเป็นเก้าสามบวกเก้าเป็นสิบสองสองมาแน่นอนหลักสิบออกสองเก้าไปล่างซ้ำ นี่แหละ
อืม
เห็นปะ
แม่นบ่ปู
อันนี้มาศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ไปบุญไปล่างได้คือเก่าเนาะปูเนาะ
เออมัน มันผิดก่อนนะมันไปล่างมันหลักสิบอยู่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาศูนย์
นี่ก็ว่าหันก็ว่าได้หาบนนี่เห็นปะ
วันนี้
แม่น
โอ้
ครับ
ยัดใส่กันคนกับก็ว่าเหี่ยวบน
ครับ เออ
หาตัวเดียวบนนะใส่ท่านเนี่ยมันก็มาติดสองหา
วันนี้เดี๋ยวปูศูนย์เด้อ
คือ
วันนี้ศูนย์ครับผม
คือเลขมันมา มันมาสองหาเด่นหาบัตรศูนย์มานี่
ศูนย์
เอาท่านผู้ชมหาตัวใส่เอาเจ๊แดงมีแล้ว
หาตัวเสียเอาเนาะครับเนาะ
อ่ามีแล้ว
เอาหมวดหมู่หนึ่งปูให้หาบนแล้วก็ศูนย์ล่างพร้อมดิ
บอก
ศูนย์มาหลักสิบ
บ่ได้เอาสมุดเก่ามาซื้อปูเขียนให้เลย
ศูนย์สี่
โอ้
อ๋อจับคู่กับความงอนดิดังบ่งอนดิดังได้แท้
ศูนย์หก ศูนย์แปด
ดังแท้ๆครับ
ว้าย
<laughs> ดังได้แท้
ศูนย์ห้า
ตัวเจ๊แดงมัก
เอามัน
อ๋อมีเท่านี้ละ
เอามันคือตรงกันกับปูอันตังเลย
เฮ้ย จักละเด้
ข้างบนบ่เนี่ย
ฮะ
ผู้จังผู้จังหวัดตังให้ศูนย์หกศูนย์แปด
โอ้ปูจังหวัดตังเอามาให้ตัวเดียวกันหมดเลย
อ่า
บ่
เออ
โอ้
ศูนย์หกศูนย์แปดผู้จังหวัดตัง
ปูจังหวัดต่างฟ้าแวนคือเข้ากันตรงกันคักเลย
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
เอาเอาไปด้วยสำหรับเลขคู่ห้าเจ็ดแปดความฝันเพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ ว่ากันก็ให้หมดไปลงแล้วยังไงจะว่า
เพิ่นก็ฝันนำนั่นล่ะ
ไปลงตารางว่านี่อันเลขให้บนไปออกล่าง
ตัวใดเนี่ยเอามันแม่เอามันเนี่ย
ตายเบิดและบ่
เอามันเนี่ยแม่
จะละนกน้อยกัน
นึกว่าทายเอามันเนี่ย
ได้ทั้งบุญได้ทั้งโชคทั้งลาภ
มาเฮ็ดของมา
เนาะมาเอาบุญ
อ่ะเขาคือพ่อเล็ก
มาทำบุญเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางล่ะ
โอ้มาเลย
ใช่ล่ะ
นี่ครับผม
เอาไปใส่
ปูหาเจ็ดแปดนะครับเนาะ
เอา
เอาดอนกับบ่
ไห่ซี่คู่ครับผมศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์
เขาจะเฮ็ดหยัง
ให้
ห้าครับผมนี่ครับ
ได้เขาไว้
มันพลาดลงหันว่า
มันบ่ได้วิว
โอ้ยมันบ่
ให้
โอ้ย
เกี่ยวดอกมันทำบุญ
แคปหน้าจอครับผมนี่
มันไปออก
ลงมือละหา
มันไปออกถ้าตารางซะ
แคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอเลย
เจ้าไปกีตาร์คนเมียคนส่วนเมีย
แต่ว่า
แค่ซี่คู่ครับผมนี่
ถามรถว่า มีผู้ถือบ่มีอยู่ปูว่าซั่น
แค่ซี่คู่นะครับเนาะ
อันนี้
มันสิบ่ได้คลิปมันก็สิเป็นอีหยังอีกก็บ่มีหยังลง
อันนี้
เลขอันนี้เลข
มาคือที่
งวดที่แล้วที่ปู
อันเก่านี่
งวดที่แล้ว
ออกแล้วออกเจ็ดศูนย์ลัง
ปูให้ผมสามแปดว่าให้เว้ยปูให้สามแปดว่าให้ตัวนี้เนาะให้สามแปดกับสี่ศูนย์ห้าศูนย์
ใบแรกเลยนี่ใบแรกให้หมดไปลง
อ้าวปู
ปูผ้าวา
ปูห้าวาเอ้า
ปูปูผ้าวาเด้อค่ะคำถวายเด้อค่ะ
เนี่ยญาติโยมมันมาถวายผ้าจันทภาษากับเทียนเนี่ยอ๋อใกล้จะเข้าพรรษาเพราะว่าเพิ่นกับบ่มีเวลาเพิ่นก็ไปหลายหม่องหลายที่เนี่ยอ่าให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยมีแต่ความสุขความเจริญกิจการงานที่ทำนี่ก็ขอให้รุ่งเรื่องสำเร็จผลอืมขอมีอายุวันนะสุขภละให้ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อสาธุ
สาธุสาธุรวยรวยรวยครับผม
รับรับพรเด้อเด้อรับพรหาน้ำมาหยาดเด้อ
เอาน้ำ
ให้พรทุกวันจะคุยกันคุณหาน้ำมาหยาด วะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเวตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทิขาโยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาวจายิโนจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจักโขรากินาตินาสังกามิสุปฏิทิตาทิคาลตังหิตายัสสตานาโสอุปกัปปติโสยติธรรมโมจะอายังนิรัตติโตเปตานะบุจจากตาอุลาลาพลัญจาภิกขุนามานุปทินังตุมเหหิปุญญังกสุตังอนาปกันติ
สาธุสาธุ
ให้มันรวยอยู่ดีมีสุขสุขคนมันจะจากลูกไฟไข่เจ็บนี่อายุวันนะสุขะพละ